สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ที่ศูนย์กิฟฟารีน มารับค่าคอมมิชชั่น เป็นคุณแม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกสวยๆ แต่ก็มีรายได้กับเขาเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนใครเนาะที่กำลังมองหารายได้เสริม อยากลองสมัครขายกิฟฟารีนออนไลน์ดูบ้าง แต่ไม่มีผู้ให้คำแนะนำเนาะ สามารถมาสมัครกับปิงได้นะ ค่าสมัคร 280 บาทตลอดชีพ จัดส่งคู่มือทางเคอรี่แบบด่วนเลย มีทั้งชุดแคตตาล็อก ชุดเอกสาร แล้วก็บัตรสมาชิก แล้วก็มีปิ๊งเนาะเป็น upline และให้คำปรึกษาตลอดเลยเนาะ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วที่สำคัญเลยคือไม่ต้องเปิดบิลก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องสต๊อกสินค้าด้วย ขายได้ค่อยสั่งเปิดบิลเนาะ 1 ชิ้นก็เปิดบิลได้นะ ส่วนช่องทางการขายเนาะ เรามีทีมงานสอนทำการตลาดออนไลน์ให้ฟรี ไม่มีจำกัดเวลาด้วย มีทีมงานช่วยสอน Shopee Lazada TikTok Facebook Fanpage มีครบทุกอย่างเลยเนาะ เลือกขายตามช่องทางที่เราสะดวกแล้วก็ถนัดได้เลยนะ แล้วก็บางวันเนาะจะมีพี่ๆมาไลฟ์สดด้วยเนาะ เราก็สามารถสอบถามพี่ๆตัวเป็นๆได้เลยเนาะ สมัครแล้วสามารถรับตัวแทนได้เลยนะ แถมฟรีด้วยเว็บไซต์ในการทำการตลาดบน Google นะ ไม่สะดวกแพ็คของก็ไม่เป็นไร เรามีทีมงานจัดส่งของให้ จะกินจะเที่ยวหรือจะทำงานเนาะ เอาที่สบายใจเลยเนาะ มีคนส่งของให้สบายหายห่วง ส่วนใครสนใจสมัครหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทักมาได้ทุกช่องทางที่สะดวกเลยนะ ยินดีจ้า